งังจา้เาเขาเห็ดผับสามยิงแล้วก็เขาก็เอาไม้จิ้งเกี่ยวมาเนียบใส่สบายดีทุกคนยินดีตอนรับเข้าสู่ช้องขยามีวันนี้เรามาเห็ดกระทงกัน ไปลอยกระ,กระทงน้ากนนะนองนี้เนาะน,นี่เป็นมือออกพันษากันเลยว่าเห็ดกระทงไข่นหนึงแล้วก็ค่อยไปลอยน้ากนเอาเขามาเบิ่งกันเลยว่ามีอุปรกรณ์หนงไงเนอุปรกรณ์ของเฮาก็คือมีไหมจิ้มเขี้ยวแล้วก็มีเข็มมุดมีกระเอร์ลก็มีต้นกล้วยต้นกล้วยตัดมาหลายอยู่แล้วก็ขัดบ่ไดดคือมีตัก ว่ามีแจมยวนี้เขาเห็ดปแล้วสีห้าอันไปวางขายอยู่บอนหันแล้วเนาะแต่ว่าเขามาเห็ดหลายๆอันเอาไปขายนี่คนงามเขามาเห็ดนำกันสบายดีนี่คือสาเร็จแหละเนาะว่าซีเห็ดหลายแบบอยู่เดียวซีเห็ดห้ทุกคนได้ชมดูกัน อันหนึ่งประมาณสิบพันอว่าราคาเริ่มต้นจะเมนหาพันเนาะอันนี้คือดอกเดาเฮืองดอกคือว่ามีลายอยู่ทอด่ทแล่ได้เก็บมา,มาเก็บมาแต่แบบเดียวนี่นี่ตุ่นกล้วยของเฮาตัดมาหลายอยู่เต็มเลยหกสุดหกเหือเดี๋ยวเฮาสีเฮ็ดสำเร็จแล้วเฮาค่อยเมียนนกัน ดี๋ยวนี้เฮาสิไปเห็ดกระทงอีกไปวางไขไปไข่ดีแน่นอนนี่นะหาเงินเอาเกียมใบใบใบอะไรใบตองใบตองแล้วก็พบัพบเข่าแบบนี้เอาหนี่งใบหนี่งใบเห็ดเป็นสามสามใบเนาะวิธีเห็ดหง่ายๆเห็ดแบบบ้านๆ นิ้วมือเป็นยังงวะกูพว,วกินแล้วก็มือูแตงกินเคองนึง <c oughs> <c oughs> จิ้มมันบุพอกูก็เลยเอามันเข้านี่หนึ่งซะาเนี่หลังจากเอาเห็ดพับสามกินแล้วก็เอาก็เอาไม้จิ้มเขียวมาเน็บใส่ ทำเลจไปขั้นตอนหนึ่งแล้วเดี๋ยวชีแถมมันอยู่เทิงเนี่ยวันนี้เราหยิบใส่เรียบร้อยแล้วค่ะก็ามาเห็ดเป็นหอนนัเงียบเห็ดลายแบบ เสักรลฟดูสิกระฟนูายจําเป็นไต้องไปซื้อเขาเห็ดเองรอเองก็ไดไม่เมสียตังค์นะจ๊ะดืสอจ จะเอาเข็มมุดนี่ปัใส่เพื่อว่มันรูดออก Let นี่คือสาเร็จแล้ววะนี้สามารถเอาไปร้อยได้แล้วเนาะน,นี่เนาะนี่งามงามแบบธรรมชาติ่จําเป็นใส่ต้องใส่งบอยียงเลยเนาะบริสียพันจักพันเลยพันเก็บกับบริสียมีแต่เฮาไปเอาดอกไม้ที่เฮาปลูกไว้ส่วนหลายนะคนนาคามาจะกปลูกอยู่ให้เนาะแล้วก็ใบตองก็คือการน,น,นี้เขาปลูกไว้หมด จนกลวยอย่างเขาปลูกไว้หมดมีแต่เขามาใส่อุปกรณ์นี่ก่อนเงียบใ่ประจําเป็นต้องใส่งบแส่สามเลดแล้วตอนนี้ก็ประมาณหาโมงแรงหลอนทุกคนเขาไปวางขายอยู่เขาชิไปวางขายอยู่แค้มทางเลยเนาะนี่นะจ๊ะทุกคนเฮสดสำเ็จแล้วถ้าผู้ใดอยู่ แถวมึงสิงก็สามารถมาซื้อได้เดอร์อยู่บานทงโยนนี่แหละขายแคมทั้งบรรยากาศยาแรงประมาณนี้ค่ะลูกค้าณตอนนี้ก็ประมาณ6โมงแล้ว คนก็น,น่าจะออกมาแล้วเนาะเดี๋ยวเฮารอถ่าใครเครืองอยู่เอาถ้าไครมาคลิปแบบนี้แบบปัดบ้านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกาำลังใจในกันเฮ็ดคลิปครั้งต่อไป